พระคุณคือการเชื่อใจไม่ใช่การเชื่อฟัง พี่น้องที่รักนี่เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งพื้นที่ที่มารหลอก ที่มันหลอกเราว่าการเชื่อฟัง นำมาซึ่งพระคุณหรือได้รับสิ่งดีซึ่งไม่จริงเพราะว่าถ้าคุณจะเชื่อฟังเพื่อได้รับสิ่งดีคุณจะต้องเชื่อฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริง อับราฮัมก็ไม่ใช่เป็นบิดาแห่งการเชื่อฟังอับราฮัมเป็นบิดาแห่งความเชื่อซึ่งก็คือการเชื่อใจพระเจ้า พี่น้องที่รักครับวันนี้เราจะดูในกาลาเทียบทที่สามข้อสิบหกแล้วก็สิบแปด ถ้าพี่น้องจะดูจนจบพี่น้องจะเข้าใจหลายเรื่องรวมทั้งคำตอบบางอย่างที่หลายคนไม่เคยคิดแต่จริงๆแล้วเป็นความขัดกันในสิ่งที่คุณเชื่อ โอเคให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากัน สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ วันนี้หัวข้อของเราเนี่ยช่วงนี้ก็คือครอบครอง แบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจพันธสัญญาของอับราฮัมซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ การเข้าใจพันธสัญญาอับราฮัมจะนำมาซึ่งการเข้าใจถึงพระคุณและบทบาทของธรรมบัญญัติอย่างชัดเจน เอาล่ะให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้า พี่น้องที่รักในกาลาเทียบทที่สามข้อสิบหกเนี่ยนี่เป็นฉบับแปลถูกต้องตามภาษากรีกบอกว่าบรรดาพระสัญญาก็คือพระสัญญาทุกข้อที่ได้ประทานไว้แก่อับราฮัมและพงศ์พันธุ์ของเขานั้น ไม่ได้ตรัสว่าและแก่พงศ์พันธุ์ทั้งหลายเหมือนอย่างกับประทานแก่คนหลายคน แต่เหมือนกับประทานแก่คนผู้เดียวคือแก่พงศ์พันธุ์ของเขานั่นคือพระคริสต์โอเคในตอนนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของพระสัญญาพี่น้องที่รักในตอนนี้เปาโลพูดชัดเจนเลยว่าพระสัญญาที่พระเจ้าให้กับอับราฮัมนั้นไม่ได้ให้กับอับราฮัมแล้วก็พงศ์พันธุ์หรือเชื้อสายทุกคนแต่ให้กับอับราฮัมแล้วก็พงศ์พันธุ์แค่คนเดียว ซึ่งก็คือพระคริสต์จริงๆแล้วเมื่อเราไปดูเนี่ยข้อนี้ถูกบันทึกอยู่ในปฐมกาลบทที่สิบสามข้อสิบห้าแล้วก็บทที่สิบเจ็ดข้อแปดซึ่งเมื่อไปดูจริงๆเนี่ยในรากศัพท์ในต้นมันก็คือเป็นเอกพจน์หรือหนึ่งเดียวฉะนั้นจำไว้พระสัญญาทั้งหมดที่พระเจ้าให้กับอับราฮัมนั้นให้แก่พงศ์พันธุ์คนเดียวคือพระคริสต์ นั่นแปลว่าแปลว่าแม้กระทั่งอิสอัคยาโคบดาวิดหรือใครก็ตามที่เป็นเชื้อสายของอับราฮัมนั้นก็ไม่ได้รับพระพรจากพันธสัญญาอับราฮัมเพราะตัวเขาเองแต่ได้รับผ่านพระคริสต์ พี่น้องเข้าใจไหมครับพระคริสต์ซึ่งจะมาในอนาคตแล้วมาจัดการก็เหมือนกับอย่างที่ผมบอกพระคริสต์เป็นศูนย์กลางของการไถ่คนที่มาเกิดก่อนที่พระเยซูคริสต์จะมาเกิดแล้วก็สำเร็จพระราชกิจก็ล้วนแต่รอดโอเคเนื่องจากพระคริสต์ที่จะมาเกิดคนที่เกิดหลังจากนั้นคือรอดเพราะ พระคริสต์ที่มาเกิดแล้วพี่น้องจำได้ปะเมื่อเอ่อเมื่อเอวาทำบาปพระเจ้าสัญญาทันทีว่าพงพันธุ์ของหญิงจะมาทำให้หัวของงูแหลกพงพันธุ์ของหญิงคือพระเยซูคริสต์ซึ่งเกิดจากหญิงพรหมจารีโอเคแล้วมาทำให้หัวของงูแหลกคือมาทำลายการงานของซาตานรวมทั้งเรื่องการงานหลักของซาตานคือความบาป ฉะนั้นพี่น้องที่รักจงจำไว้ข้อแรกพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้ไว้กับ อับราฮัมนั้นให้ไว้กับอับราฮัมแล้วก็กับพระเยซูคริสต์ทุกคนได้รับพระพรล้วนแต่ได้รับผ่านทางพระเยซูคริสต์โอเค ต่อไป หลังจากนั้นข้อสิบแปดบอกว่าเพราะถ้าได้รับมรดกโอเคเราข้ามข้อสิบเจ็ดเพราะเมื่อวานนี้เราดูสิบห้ากับสิบ สิบเจ็ดวันนี้สิบหกกับสิบแปดบอกว่าเพราะถ้าได้รับมรดกโดยธรรมบัญญัติก็ไม่ใช่โดยพระสัญญาต่อไปโอเคพี่น้องเห็นยังตรงนี้บอกว่าถ้าการได้รับมรดก คือได้รับพระสัญญาเนี่ยเกิดขึ้นตามธรรมบัญญัติก็จะไม่เป็นพระสัญญาเพราะอะไรครับเพราะพระสัญญาเนี่ยเป็นเรื่องของการให้เปล่าแต่ธรรมบัญญัติเป็นเรื่องของความประพฤติ พี่น้องที่รักเมื่อเราดูย้อนเข้าไปในบริบทเนี่ยเราจะพบว่าในข้อสิบสองเนี่ยก็พูดชัดเจนแล้วว่าธรรมบัญญัติเนี่ยไม่ใช่เรื่องความเชื่อธรรมบัญญัติเป็นเรื่องความประพฤติก็คือพี่น้องเข้าใจไหมธรรมบัญญัติไม่ใช่เป็นเรื่องของการรับพระคุณแต่ธรรมบัญญัติก็คือถ้าคุณทำคุณได้อ่ะแล้วก็โรมบทที่สี่ข้อสิบสี่รวมทั้งบทที่สิบเอ็ดข้อหก ก็พูดออกมาเหมือนกัน โดยเฉพาะถ้าผมจำไม่ผิดโรมบทที่สิบเอ็ดข้อหกเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นทางการประพฤติพระคุณก็จะไม่เป็นพระคุณพี่น้องเข้าใจไหมเออฉะนั้นจงรู้ไว้ข้อที่สองก็คือว่าการได้รับมรดกโอเคถ้าได้รับผ่านทางธรรมบัญญัติ พระสัญญาจะไม่เป็นพระสัญญาอีกต่อไปเพราะว่าพระสัญญาเป็นเรื่องการให้เปล่าแต่ธรรมบัญญัติเป็นเรื่องของความประพฤติพี่น้องเห็นยังมันเป็นคนละระบบครับ ฉะนั้นไม่สามารถเข้ากันได้ต่อไป ข้อสามบอกว่าแต่พระเจ้าประทานให้เปล่าๆคำว่าประทานเนี่ยนี่เป็นการแปลจากกรีกนะครับ รากศัพท์เนี่ยเป็นรากศัพท์เดียวกันกับพระคุณเลยคาริโซไมก็คือให้เปล่าให้โดยพระคุณตรงนี้ชัดเจนเลยครับพระเจ้าเนี่ยได้ประทานโอเคให้เปล่าๆแก่อับราฮัมโดยพระสัญญาฉะนั้นพี่น้องเห็นยังจำไว้สามอย่างเกี่ยวเรื่องพระสัญญาคืออันแรกพระสัญญานั้นให้กับอับราฮัมและกับพงศ์พันธุ์คนเดียวคือพระเยซูคริสต์ฉะนั้นทุกคนที่ได้รับสิ่งดีนั้นล้วนได้รับผ่านพระเยซูคริสต์ข้อสอง ก็คือ ถ้าถ้าโอเคถ้าการได้รับตามมรดกตามพระสัญญานั้นเป็นเรื่องของธรรมบัญญัติ พระสัญญาจะไม่เป็นพระสัญญาต่อไปเพราะพระสัญญาไม่มีเงื่อนไขแต่ธรรมบัญญัติมีเงื่อนไขคือต้องเชื่อฟังและต้องเชื่อฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ พี่น้องอันนี้น่าสนใจมาก ท่านั้นจริงๆแล้วพี่น้องเห็นไหมว่าในเมื่อมีธรรมบัญญัติแล้วเนี่ยจะไม่มีใครสามารถได้รับพระพรเลยสิ่งเดียวที่ธรรมบัญญัติพามาคือคำสาปแช่งเพราะว่าธรรมบัญญัติบอกว่ากาลาเทียบทที่สามข้อสิบพูดชัดเจนแล้วว่าถ้าคุณ ถ้าคุณผิดข้อเดียวคุณจะถูกสาปแช่งเพราะยากอบบทที่สองข้อสิบบอกว่าผิดข้อเดียวคือผิดทั้งหมดพี่น้องเห็นยังฉะนั้นคำถามที่ต้องถามคือแล้ว แล้วคนในยุคที่มีธรรมบัญญัตินั้นเขาได้รับพระพรได้รับสิ่งดีได้ยังไงในเมื่อ เมื่อจริงๆแล้วตามธรรมบัญญัติเขาไม่สามารถได้เพราะว่าเขาไม่เชื่อฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าพี่น้องยอมมองย้อนกลับไปเนี่ยพี่น้องจะเข้าใจว่าในข้อที่สิบเจ็ดหรือสิบ สิบห้าเนี่ย น่าจะเป็นข้อสิบเจ็ดบอกบอกชัดเจนนะว่า อ่าธรรมบัญญัติซึ่งมาทีหลังพันธสัญญาอับราฮัมเนี่ย โอเคไม่สามารถทำให้พันธสัญญาอับราฮัมเป็นโมฆะเพราะว่าพันธสัญญาอับราฮัมพระเจ้าได้รับรองไว้แล้ว ใช่ครับฉะนั้นคำตอบคือฟังนะครับคำตอบคือว่าทุกคนที่เกิดในยุคที่มีธรรมบัญญัติแล้ว ล้วนแต่ได้รับพระพรเนื่องจากความเชื่อในพันธสัญญาอับราฮัม ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยผู้เขียนฮิบรูบทที่สิบเอ็ดได้อธิบาย บอกเลยว่าคนในทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่ได้รับการรับรองเนื่องจากความเชื่อฉะนั้นพี่น้องเห็นยังถ้าพี่น้องเข้าใจเรื่องนี้พี่น้องจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าพระพรทั้งหมดที่ได้ล้วนมาจากพระคุณมาจากพันธสัญญาอับราฮัมส่วนสิ่งเดียวที่ธรรมบัญญัติพามาคือคำสาปแช่งครับเห็นยังเพราะว่าคุณเชื่อฟังเกือบทั้งหมดผิดข้อเดียวก็คือถูกสาปแช่งครับ เห็นไหมคุณเห็นยัง ฉะนั้นขณะที่ธรรมบัญญัติมาแปะนั้นคุณจะพบว่าไม่มีข้อดีอะไรเลยจากธรรมบัญญัติ เพราะว่าถ้าคุณเชื่อฟังเกือบทุกข้อผิดข้อเดียวคือคุณจะถูกสาปแช่งสิ่งเดียวที่ธรรมบัญญัติพามาคือถูกสาปแช่งแต่เหตุที่ เหตุที่คนในยุคที่มีธรรมบัญญัติยังคงได้รับพระพรต่างๆเพราะ เพราะพันธสัญญาอับราฮัมไม่ได้ถูกยกเลิกพี่น้องเห็นยังพันธสัญญาอับราฮัมเป็นพันธสัญญานิรันดร์ครับถึงแม้ว่า พงศ์พันธุ์คือพระเยซูคริสต์ยังไม่มา แต่พันธสัญญานั้นก็มีผลเพราะว่าพระเจ้าได้ทำไปแล้วพี่น้องเห็นยังแล้วคนที่ได้รับพระพรก็ล้วนแต่ได้รับ เนื่องจากพันธสัญญาอับราฮัมเนื่องจากพระเยซูคริสต์ที่จะมาเกิดในอนาคตแต่เราได้รับเนื่องจากพระเยซูคริสต์ผู้มาเกิดแล้วแล้วก็สำเร็จพระราชกิจแล้วให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นพี่น้องที่รักถ้าพี่น้องเข้าใจเรื่องนี้พี่น้องจะรู้เลยว่าอ่าถ้าอย่างนั้นพระสัญญาต่างๆเนี่ย รวมทั้งพันธสัญญาอับราฮัมเนี่ยเป็นเรื่องของพระคุณถูกครับเป็นเรื่องของการได้รับเปล่าๆใช่ครับ ฉะนั้นพี่น้องที่รักฟังนะครับ สิ่งเดียวที่พี่น้องต้องรู้คือนี่เป็นเรื่องที่มารหลอกคือมารมักจะหลอกเราว่าการได้รับพระพรมาจากการเชื่อฟังซึ่งไม่จริงนะครับ โอเค คุณจะเชื่อฟังมากขนาดไหนถ้าคุณผิดข้อหนึ่งคุณจะถูกสาปแช่งฉะนั้นไม่ครับคุณไม่สามารถได้รับพระพรผ่านการเชื่อฟังแต่คุณได้รับพระพรผ่านความเชื่อหรือความเชื่อใจในพระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้และนี่จะตอบคำถามหลายๆเรื่องถ้าคุณไปดูในฮิบรูบทที่สิบเอ็ดคุณจะพบว่าคนเหล่านั้นที่มีความเชื่อนั้นล้วนจะมีความบกพร่องดาวิดมีโนอาห์มีทุกคนมีอับราฮัมก็มี โมเสสก็มีแต่ทุกคนล้วนแต่ได้รับพระพรเนื่องจากความเชื่อหรือความเชื่อใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อต่อพระสัญญา ให้ผมได้ยินเราพูดว่าดังนั้นพี่น้องที่รักจงเข้าใจความจริงข้อนี้เราก็เหมือนกัน เราซึ่งเป็นคนที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่ โอเคได้รับพระพรจากความเชื่อได้รับพระพรเนื่องจากพระเยซูคริสต์ เนี่ยอย่างที่ ผู้เขียนบอกเปาโลบอกเลยว่าคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์อยู่ในพระเยซูคริสต์ก็เป็น เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจุ่มเข้าไปไงเราจุ่มเข้าไปในพระเยซูคริสต์ก็คือเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ฉะนั้นทุกสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมก็มาถึงเราด้วยพระเจ้าสัญญาอะไรบ้างแน่นอนมีเรื่องของชนชาติ ซึ่งหมายถึงการเกิดผลในฝ่ายวิญญาณรวมทั้งการเกิดผลในโลกถ้าคุณเป็นหมันคุณต้องการมีลูกอธิษฐานกับพระเจ้า คุณจะเห็น โอเคคุณจะเห็นการอัศจรรย์เพราะว่าพระเจ้าองค์นี้โกหกไม่ได้ครับพงเป็นจริงฟังนะอย่าอธิษฐานเฉพาะสิ่งที่อธิษฐานแล้วเป็นไม่ได้ คุณต้องอธิษฐานในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพื่อพระเจ้าจะเป็นคนทำจำไว้โอเคคุณดูอย่าง <laughs> คุณดูอย่างเอ่ออ่า เคคุณดูอย่างเอลียาเด็ก เวลาที่เขาขอไฟลงมาเขาทำให้มันยากเลยครับเทน้ำลงไปเยอะๆคือทำแบบที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้เมื่อคุณอธิษฐานเชื่อพระเจ้าและอธิษฐานขอในสิ่งที่คุณไม่มีทางทำได้เองเออ และเชื่อวางใจพระเจ้าจำไว้ว่าคุณเราทั้งหมดเนี่ยได้รับพระพรเนื่องจากพันธสัญญาอับราฮัมซึ่งปัจจุบันพระเยซูมาทำให้เป็นจริงแล้วซึ่งฟังนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นชัดแล้ว จริงๆหลังจากนั้นเราจะพบแหละว่าจริงๆธรรมบัญญัติเนี่ยเป็นบทเฉพาะกาลก็คือรอพงพันธุ์มาตอนนี้พงพันธุ์มาแล้วแล้วเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราก็เป็นพงพันธุ์นั้นฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงไม่มีผลกับผู้เชื่อ และการกลับไปที่ธรรมบัญญัติคือการหลอกของมาร คือการล่วงประเวณีและเล่นชู้พี่น้องไปดูในเมนแรก โอเคไปดูว่าธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีจากพระเจ้าได้ถูกบิดให้ผิดวัตถุประสงค์และการที่ผู้เชื่อกลับไปที่ธรรมบัญญัติจริงๆแล้วคือการล่วงประเวณีเล่นชู้ไม่สัตย์ซื่อกับพระเยซูคริสต์ตกอยู่อบายมารครับพระเจ้าไม่เคยมีเจตนา ที่จะให้ผู้ที่เชื่อแล้วโอเคทำตามธรรมบัญญัติจริงๆแล้วธรรมบัญญัติเนี่ยไม่ได้ให้ไว้เพื่อให้ทำตามแต่ให้ไว้เพื่อให้รู้ว่าทำไม่ได้ เพื่อรอโอเคพงพันธุ์มาแล้วปัจจุบันนี้พงพันธุ์มาแล้วฉะนั้นพี่น้องที่รักเมื่อพี่น้องอ่านตรงนี้พี่น้องจะเข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องอัตลักษณ์พี่น้องเห็นยังก็คือว่า เมื่อเราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ข้อสี่ วันที่พันธสัญญาใหม่เริ่มซึ่งจริงๆก็คือวันที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์บาปได้รับการยก ธรรมบัญญัติจบ แล้วก็ธรรมบัญญัตินั้นไม่เหมือนโอเคไม่เหมือนพันธสัญญาใหม่ ศีลไม่เสมอกันไม่สามารถผสมได้เมื่อเราอยู่ในพันธสัญญาใหม่เราอยู่ใต้พันธสัญญาใหม่แล้วเราอยู่ใต้พระคุณเมื่อพี่น้องศึกษาจริงๆพี่น้องจะเห็นได้ว่าธรรมบัญญัติไม่มีข้อดีอะไรเลยสิ่งเดียวที่ธรรมบัญญัติพามาคือคำสาปแช่งผมหมายถึงเมื่อผู้เชื่อกลับไปที่ธรรมบัญญัติปัจจุบันตามที่กล่าวไว้แล้วก็จะกลับไปรับคำสาปแช่งซึ่งเป็นอุบายของมารอย่าหาทำดำเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อดำเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อใจพระเจ้าโอเค พี่น้องที่รักเมื่อผมพูดอย่างนี้ผมกำลังสอนว่าให้เราไม่เชื่อฟังไม่ครับ โอเคให้เราเชื่อฟังแต่ให้รู้ว่าไม่มีใครสามารถเชื่อฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่มีใครได้รับพระพรจากการเชื่อฟังพระพรทั้งหมดล้วนมาจากความเชื่อถามว่ามารมันหลอกเราทำไมมารมันหลอกเราเพราะว่ามันวิธีที่จะไหว้ผู้ใหญ่ใจดีพระเจ้าเป็นผู้ใหญ่ใจดีคือท่านี้ครับรับสิ่งดี แต่ถ้าในที่สุดเราโดนหลอกว่าการได้รับพระพรมาจากการเชื่อฟังเราจะไม่กล้ายกมือขึ้นรับครับ และถึงแม้พระเจ้าเทมาตลอดเนื่องจากอยู่ในพระเยซูคริสต์ก็ไม่ได้รับซึ่งจริงๆนี่เป็นสิ่งที่หลายคนโดนหลอกเนื่องจากการผสมพันธสัญญาพี่น้องเห็นยัง นี่เป็นสาเหตุที่ผู้เขียนพระฮามิดบูเนี่ยเขียนชัดเจนในฮีบรูบทที่สิบบอกว่าให้เราเข้ามาหาพระองค์ด้วยใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณพระคุณแปลว่าได้รับสิ่งดีต่างๆทั้งที่ไม่สมควรเห็นไหมเพื่อจะได้รับพระคุณและพระเมตตา ในเวลาที่เราต้องการแล้วปกติเราต้องการพระคุณเมื่อไหร่พระเมตตาเมื่อไหร่เมื่อเราไม่พร้อมเมื่อเราไม่ดีพอฉะนั้นพี่น้องเห็นยังแต่ให้รู้ไว้ว่าโดยความเชื่อในพระเจ้าโดยการเชื่อในพันธสัญญาใหม่โดยการเชื่อในพระเยซูคริสต์เราได้รับสิ่งที่ดีทุกประการพระพรทั้งหมดเป็นของเราตามที่เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสามบอกพี่น้องเห็นยังแล้วก็พระพรอย่างหนึ่งที่เราได้เรียนมาก็คือการเป็นคนชอบธรรมในความเชื่อไม่ใช่มาจากการเชื่อฟัง โอเค ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูมุม ซ้ายล่างกล่องซ้ายล่างเขียนว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แปลว่าภายในสามปีเนี่ยจะถึงปีสองพันยี่สิบแปด สองพันยี่สิบแปดมีความสำคัญคือ ครบรอบสองร้อยปี ที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยและเราตั้งใจจะแสดงความรัก ที่มีต่อประเทศไทยที่เรารักด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกคือมีผู้เชื่อหนึ่งล้านฟังนะครับผมไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์ให้ผมพูดชัดนะคนที่นับถือศาสนาคริสต์ตายแล้วตกนรกเหมือนกันครับ โอเคคนที่จะรอดได้รับการยกโทษบาปคือเชื่อในตัวบุคคล คือเชื่อในข่าวประเสริฐแท้ว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้า โอเคที่ลงมาเกิดในโลกนี้เพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังและฟื้นขึ้นฟังนะใครก็ตามเชื่อพระเยซูเป็นศาสดาตายแล้วตกนรกเหมือนกันครับ โอเคคุณต้องเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่ตายบนไม้กางเขนไถ่บาปเราและใครก็ตามตายถูกฝังและฟื้นใครก็ตามเชื่อพระเยซูคริสต์ต่อให้เป็นตัวบาปตัวเอเหมือนเหมือนอ่าเหมือนเปาโลก็ได้รับการยกโทษบาปทั้งหมด เนื่องจากพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เป็นพระโลหิตแท้เป็นเครื่องบูชาแท้และได้ชำระบาปฉะนั้นถ้าคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ จงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อคุณเป็นหนึ่งในห้าหกแสนโอเคแล้วก็มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้หนึ่งหมื่นมีคริสตจักรหนึ่งหมื่นแห่ง พี่น้องที่รักแต่ให้ผมบอกเราว่าถ้าเราจะกลับใจถ้าเราจะครอบครองโลกนี้ด้วยการเข้าใจพันธสัญญาอับราฮัม ถ้าเราจะไม่ผสมพันธสัญญาแห่งพระคุณซึ่งก็คือพันธสัญญาอับราฮัมกับพันธสัญญาใหม่ ลงไปรวมกันกับธรรมบัญญัติชีวิตของเราจะเกิดผล โอเคภายในทุกปีเนี่ยเราสามารถทวีคูณเราสามารถเห็นคนมาเชื่อพระเจ้าเป็นล้านเพราะในข่าวประเสริฐแท้มีหมายสำคัญมีการอัศจรรย์มีพระคุณมีสิ่งดีทุกประการแล้วเรารับสิ่งที่ดีทุกประการแต่มารมันได้หลอกให้เรากลับไปที่ธรรมบัญญัติเพื่อจะเอามือลง อย่าครับธรรมบัญญัติได้หมด โอเคหมดบทบาทเหนือเราไปแล้ว เราไม่เราไม่กลับไปอ่านธรรมบัญญัติเพื่อคำสั่งจงจงอย่าอย่าเพราะอ่าเพราะว่าธรรมบัญญัติไม่มีสิทธิอำนาจ ทุกครั้งที่โอเคทุกครั้งที่พูดถึงธรรมบัญญัติเนี่ยธรรมบัญญัติมีแค่บทบาทของการสนับสนุนเป็นเงาของพันธสัญญาใหม่สิทธิอำนาจอยู่ในพันธสัญญาใหม่จงเข้าใจเรื่องนี้ เมื่อผู้เขียนในพันธสัญญาใหม่อ้างพันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัติล้วนแต่อ้างไม่ใช่มีสิทธิอำนาจในตัวเองแต่เป็นแค่ข้อสนับสนุนหลักการในพันธสัญญาใหม่จงเข้าใจความจริงคนนี้เอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาถึงหนึ่งที่สี่ขอบัตรหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าคุณได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนซึ่งผมกล้ารับประกันเลยวันนี้สิ่งที่ผมสอนจะมีหลายเรื่องที่คุณไม่เคยได้รับคำสอนมาก่อนเผลอๆไม่เคยถามมาก่อนแต่จริงๆแล้วเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องถ้าคุณได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งโอเคโอนมาอย่างน้อยบาทหนึ่งบางคนบอกแค่บาทเดียว มากกว่าบาทหนึ่งก็ได้ขอพระเจ้าใส่ศูนย์ลงไปที่คุณแล้วโยนกลับไปขอพระเจ้าให้เกิดร้อยเท่าพันทวีพี่น้องที่รักพระคำของพระเจ้าบอกอย่างนั้นจริงๆว่าให้ผู้ที่ รับคำสอนแบ่งสิ่งที่ดีทุกอย่างให้กับผู้ที่สอนตนโอเคแล้วก็ผมเป็นหนึ่งในพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมอวยพรผมพระพรกลับไปที่คุณในนามพระเยซูคริสต์รับพระพรก็ทำให้มั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองจริงๆพระพรนั้นอยู่ในคุณแล้วคุณได้รับแล้วแต่เมื่อคุณโอเคเมื่อคุณ activate เมื่อคุณเปิดใช้การด้วยการหว่านพระพรเหล่านั้นก็ไหลออกมาให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นอย่าลืมถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิท ฟังนะพระเยซูพูดเองว่าทำอย่างนี้เป็นที่ระลึกถึงพระองค์เพราะนั้น อย่าไปเชื่อสิ่งที่คริสตจักรตามที่ต่างๆชอบสอนเดือนละครั้งหรืออะไรไม่ครับพระเยซูคริสต์ไม่ได้ต้องการให้เราคิดถึงพระองค์เดือนละครั้ง พระองค์ต้องการให้เราคิดถึงพระองค์ทุกวันฉะนั้นวันละหนึ่งครั้งเนี่ยอย่างน้อยคุณจะทำหลายๆครั้งก็ได้ระลึกถึงพระองค์พระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเราหายดีเราได้ตายถูกฝังและเป็นขึ้นฟื้นขึ้นมาเป็นเจ้าสาวเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์บาปทั้งหมดที่มาเนื่องจากมารได้ถูกจัดการเรียบร้อยทั้งหมดกลายเป็นสิ่งดีโดยเฉพาะสิ่งที่เราเน้นคือ เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์บาปของเราได้รับการยกทั้งหมดพระเจ้าไม่จดจำเพราะเป็นเครื่องบูชาแท้ให้ผมได้ยินและพูดว่า ผลิตพวกสิ่งนี้เพื่อเราทโย พี่น้องที่รักครับมหาสนิทไม่ใช่เป็นเวลาที่จะมาเศร้าดูถูกตัวเองมหาสนิท เป็นเวลาที่จะเฉลิมฉลองว่าพระเยซูได้ทำสิ่งที่ดีเพื่อเรา เราได้รับพระคุณพงเป็นพงพันนะไว้พี่น้องดูไปเรื่อยๆพี่น้องจะเข้าใจผมจะอธิบายบางเรื่องที่พี่น้องไม่เคยได้ยินมาก่อนว่า แท้ที่จริงแล้วพันธสัญญาอับราฮัมนั้นสำคัญยังไงจริงๆแล้วสำคัญถึงขนาดต้องมีพันธสัญญาใหม่พี่น้องจะค่อยๆเข้าใจทั้งในส่วนของพระเจ้าและส่วนของมนุษย์ โอเคเอาละพี่น้องที่รักอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเค หนึ่งทุ่ม ทุกอย่างจะพร้อมไม่ว่าจะเป็นเพลง นมัสการหรือว่าคำสอนให้เรามาติดประคำแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันแชร์ด้วยเพราะตอนเนี้ยผมจะทำเพลงเป็น short เป็น reel บ่อยๆพี่น้องเห็นแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อจะกระจายคำสอนเพื่อคำสอนที่ถูกต้องจะไปแล้วก็อย่าลืม ดูคลิปดูลิงก์นมัสการด้วยกันกับคนในครอบครัวส่วนไหนยากก็หยุดอธิบายผมเป่าประกาศว่าปีสองพันยี่สิบห้าคุณเห็นพระคุณสองเท่าพระพรสองเท่าโอเค คุณเห็นสิ่งที่ดีต่างๆให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดช้าโลมขอพระเจ้าอวยพรครับในนามพระเยซูคริสต์อาเมน